Heavyweight Championship
สวัสดีครับไฟคลาสสิกครับรายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่ง
of the world.
ความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกัน
And for the first time in nearly 4 or 5 years when Mike Tyson had the title, the outcome
อีกครั้ง ทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะ ครับ
is in doubt. There you get a look at the records.
สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ
Here's our ring announcer, Robert Cole.
30 ปีที่แล้วครับ ใกล้ๆจะเต็ม 30 ปีแล้ว ครับวันที่ 25 ตุลาคมปี 1990 ครับ
Ceremonies and your host. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to introduce to you
ศึกมวยประกัน ตำแหน่งแชมป์โลก รุ่นเฮฟวีเวท3สถาบันครับ
Sugar Ray Leonard.
นี่ไม่ใช่ คนที่จะชกนะครับนี่คือชูการ์เรย์ เลนาร์ดครับ ได้รับเกียรติได้เป็นโฆษกสนามกิติมศักดิ์ครับในการชกวันนั้นครับ
Ladies and gentlemen, introducing in the red corner,
มาถึงก็แนะนำนักมวยเลยครับนี่คือผู้ท้าชิงในวันนั้นครับ
wearing red trunks with black trim,
มาใน ฐานะผู้ท้าชิง
weighing in at 208 pounds
รองแชมป์โลกอันดับ1 3 สถาบันครับ
from Atlanta, Georgia, with an undefeated record
จากแอตแลนตา จอร์เจียครับ
of 24-0 with 20 knockouts, the #1 ranked
ชนะ 24 ไม่ แพ้ไม่เสมอครับน็อก 20 ครับ
heavyweight contender of the world, ladies and gentlemen, Evander Real Deal
The Real Deal ครับ อีแวนเดอร์
Holyfield.
โฮลิฟิลด์ครับแหมวันนั้นนี่ ในวัย 28 ปีครับกำลังเปรี้ยแล้วก็ฟิตสุดขีดเลยครับ ก้าวขึ้นมาจากการเป็น ราชาของรุ่นครูเซอร์เวทนะครับขึ้นมาชกในรุ่นเฮฟวีเวทได้
And now, ladies and gentlemen,
2 ปีครับ
introducing in the blue corner,
ได้โอกาสชิงตำแหน่งแชมป์โลกแล้วครับแล้วนี่คือเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกในวันนั้นครับ
wearing white trunks, weighing in at 246 pounds, from Columbus, Ohio,
จอมช็อกโลกครับเพิ่งจะ
with a record of 30 wins, 4 losses,
พลิกล็อก น็อกไมค์ไทสัน มาในไฟต์ก่อนหน้านี้ครับแย่งตำแหน่งแชมป์โลกมาจากไมค์ไทสันได้ครับ
and 1 draw, with 20 knockouts, the undisputed
โดยการเอาชนะน็อกไทสันใน ยกที่ 10นะครับเมื่อ 8 เดือนก่อนหน้านี้ครับและนี่คือ
heavyweight champion of the world, James Buster
เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเฮฟวีเวท3สถาบันครับเจมส์
Douglas.
บัสเตอร์ ดักลาสนะครับจาก
The judges,
หลัง จากที
and there is the undisputed heavyweight champion of the world.
่ น็อกไทสันมานี่เว้นว่างไป
There is the challenger, Evander Holyfield.
8 เดือนครับ
We are set for 12.
นี่คือ การป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟต์บังคับของ เจมส์บัสเตอร์
And the bell sounds.
ดักลาสครับเริ่มยกที่
Ferdie,
1 ครับ
after a long wait,
วันนั้นชกกันที่
Holyfield finally gets his chance.
มิราจโฮเทลครับใน
And you don't see that difference in size that everybody talks about.
นครลาสเวกัส รัฐเนวาดานะครับสหรัฐอเมริกา
The first thing that strikes you is they look about the same, except one man looks a little bit heavier.
เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก
But there's not this huge size difference that everybody talked about.
ครั้งแรกนะครับของดักลาส หุ่นนี่อวบมาเลยทีเดียวครับวันนั้นนี่ดักลาสขึ้น
Douglas with 5 career first-round knockouts, Holyfield with 2.
สังเวียนด้วยน้ำหนัก 246 ปอนด์นะครับ
I don't think you can look for early knockout action, although anything happens in a heavyweight championship fight.
หนักกว่า ไฟที่เอาชนะไท สันถึง
This is going to be a chess game for a while.
14 ปอนด์ครึ่งนะครับ เรียกว่าแหม
Left hook by Holyfield.
มา
Holyfield wants to set that tempo fast.
ดูเนื้อตัว นี่อาจจะ
Remember, he wants to get in there.
เดา กันได้ว่าไม่เปรี้ยเท่า ไหร่ขณะที่โฮลีฟิลด์นี่ฟิตเปรี้ยครับ 208 ปอนด์ครับ
He does not want to let James Buster Douglas punch that with that
กล้าม เนื้อนี่เป็นมัด
left jab and keep him off.
สวยงามเลยครับ
Left jab right now is just hitting air.
สำหรับผู้ท้าชิงในกางเกงสีแดงนะครับ
Buster's left jab is not working.
ส่วนดักลาสนี่ แหมไฟกับ
You'll see Holyfield cross his arms a la Ken Norton when he gets inside to protect against the uppercut.
ไมค์ไทสัน นี่ยังติดตรา ตรึงใจครับ โชว์ จังหวะฝีมือ น็อกไท สันแบบช็อก
As long as he's outside, he keeps his hands up.
โลกเลยครับ
When he gets inside, he Crosses him so that that uppercut that was so devastating to Tyson doesn't land.
ไฟนี้ นี่ ชกกันที่มิราจโฮเทลนะครับซึ่งสตีฟวีนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของมิราจโฮเทลนี่
Round number one. Buster Douglas against Evander Holyfield.
จ่ายเงินมหาศาลถึง32ล้านเหรียญนะครับในการ
That jab missing by 2 or 3 inches.
ประมูลไฟนี้ครับมาจัดเลยครับ
He's flicking it out there, but it's not hitting him.
เรียก ว่า เป็นจนถึงปัจจุบันครับยังเป็นสถิติที่การประมูลไฟที่ใช้เงินมากที่สุดในโลกนะ ครับ
Evander throwing a hard hook that missed.
ยังคงครองสถิติอย่างเหนียวแน่นครับแล้วก็
Holyfield pressing the action as we expected.
ดักลาสครับในฐานะ แชมป์ โลกนี่
Has not gone to the body as much as we thought.
การันตีไปถึง24 ล้าน เหรียญนะครับโดยประมาณมหาศาล
Well, this is the first round. He wants
จริงๆนะครับ
Buster Douglas to get tired of missing with that jab, and then he's going to start getting under it.
ขณะที่ผู้ท้า ชิงอย่างโฮลิฟิลด์นี่การันตีไป8 ล้านเหรียญ
Right now, he doesn't need to because he's not hitting anything.
ครับ โฮลิฟิลด์ลุยก่อนเลยครับเอาดัก ลาส
Left hand got in by Holyfield.
โต้ขวามาหมัดหนึ่ง
Douglas tried to counter right.
Douglas stumbled, but I think he just stumbled over something in the canvas.
ก่อนชกนี่แหม
It was not because of the hit.
ดักลาส นี่ขึ้นโรงขึ้นศาลครับฟ้องร้องกับ ดอนคิงครับ
Also, he's not bouncing. He's carrying an awful lot of weight.
เพื่อ สิทธิ์ที่จะได้ชกกับโฮ
As you can see, when he moves, his body jellies.
ลิฟิลด์ก่อนนะครับดอนคิงนี่ตอนแรก
You can see the jelly in his body, particularly his breast.
จะบีบ ให้ ดักลาสนี่ให้ไทสันแก้มือครับในไฟต์แรกทันทีนะครับแต่ว่า
Holyfield a bit short there.
ดักลาสบอกว่าแหมดอนคิงนี่
Holyfield the aggressor this first round.
เหมือนกับ ละเมิดสัญญาไปแล้วครับว่าในตอนที่ประท้วงว่าดักลาสไม่ควรจะได้แชมป์โลกจากไท
There was a right to the belly.
สันหลังจากโดนต่อย
Well, he's going to be there all night if he can.
ลงไปนับในยกที่ 8 ดอนคิง
He's just finding the range right now is Holyfield.
ประท้วงว่ากรรมการนับยาวเกินไปนั่นแหละครับ
And unlike the Tyson fight,
ดักลาสก็เลยถือตรงนั้น
Douglas has not been able to get the jab working early on.
ว่าแหม ละเมิด สัญญาไปแล้วครับแต่ว่าก็
He has not established anything right now.
สุดท้ายทั้งคู่ ตกลงกันได้นอกศาลนะครับ
He's just catching and going to Holyfield's tempo, which is what Holyfield wants.
โดยที่ดอนคิงนั้น จะได้สิทธิ์ นะครับจัดดักลาสแก้มือกับไทสัน ครับในกรณีที่
Holyfield wants to dictate the tempo of this fight.
ดักลาสชนะ โฮลิฟิลด์ในไฟต์นี้ ได้นะครับ
Holyfield said he will make Douglas fight at a pace he has never fought at before.
แต่ว่าจะ ชนะได้หรือเปล่าต้องดูครับโดนขวาโฮลิฟิลด์ไปหมัดหนึ่งแล้ว
There's the left.
ดูครับแยบ speed หมัดนี
Holyfield said he was going to out-jab
่ ไม่เหมือนมวยเฮฟวีเวทนะ ครับโฮลิฟิลด์นี่
him, and people said he doesn't have any kind of jab. Well, that was a good example of how he out-jabs
เรียกว่าเบ่งน้ำหนักขึ้นมานี่ไม่ใช่ ว่าอืดอาดหรืออุ้ยอ้ายเลยครับ
Buster, who has not been able.
ปา เป็นชุดๆครับ
A right hand hurt Douglas along with the left.
ดูครับ ดักลาสโดนเข้าไปต้องถอยครับ
That was a solid punch.
หมดยกที่หนึ่ง
Good round for Evander Holyfield.
Let's listen in to Evander Holyfield.
ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับโฮลิฟิ ลด์ในยกที่หนึ่ง
Stay on the outside. Out jab him. Try to start landing to the body.
ยกที่ สอง ครับ
But above all, stay outside.
ผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นก็มิลส์เลนนะครับ
Don't get inside to get mauled by this guy.
เบอร์ หนึ่งของโลกใน ยุคนั้นก็ว่าได้ครับ
Let him get tired first.
We start round number 2, scheduled for 12. James Buster Douglas, Evander Holyfield, the undisputed heavyweight championship from the Mirage.
วันนั้นนี่ แฟนมวยทั่วโลก
Again, Holyfield trying to
นี่ให้ความสนใจนะครับโดย เฉพาะในสหรัฐอเมริกา
teach Buster Douglas that he is going to out-jab him.
นี่ขาย pay-per-view ได้ กว่า 1 ล้าน เครื่องนะครับ
The jab is what should control Holyfield if it's working right for Buster Douglas.
ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่สูง นะครับ
Douglas with 5 second-round knockouts in his career.
ก็
Holyfield's tend to come later.
วันนั้นนี่ต้องบอ กว่า
Digs to the body.
ดูครับ 1-2 เข้าลำตัวครับ
That's one of the keys he talked about. Work the body of Douglas.
ดักลาส นี่โดนเข้าไปทีก็สะดุ้งที
Douglas can't keep him away with the jab at this point.
ครับ ดักลาสนี่ก่อนชกนี่ทางสตีฟวีนนะครับ
Goes that jab of Holyfield's again.
ซึ่งเป็น เจ้าของโรงแรมมิราจแล้วก็เป็นคนจัดศึกนี้ด้วยตัวเองนะครับ
Game plan that, as we heard in the corner,
ไม่ต้องผ่านโปรโมเตอร์คนไหนแล้วครับ
Georgie Benton said, keep that jab going.
สตีฟวีนนี่บอก
You're out jabbing him.
ดักลาสให้มาที่โรงแรมแล้วใช้ซาวน่า
Let's do that for one more round. And he's following the corner
เรียกว่า exclusive ได้เลยครับ
instructions of Georgie Benton.
เพื่อที่จะแหมให้น้ำหนักมันลงมาหน่อยครับ <laughs> เพราะว่า มาตอนแรกนี่เข้าค่ายซ้อมตอนแรกนี่เขาบอ กว่าใกล้ๆ
So far, we haven't seen any great offensive,
300 ปอนด์เลยนะครับสำหรับดักลาสนี่
aggressive behavior on the part of Buster Douglas.
เรียกว่าพยายาม ทุกทางครับที่
He has not been leading.
จะทำให้ดักลาสฟิตเต็มที่ครับสำหรับ
He has been following so far,
ไฟต์นี้ครับ สุดท้ายนี่รีดลง
allowing Holyfield to do what he wants to do.
มาได้เหลือ เต็มที่ก็คือ246 ปอนด์นะครับในไฟต์นี้ แต่ดูรูปร่างนี่ใหญ่เลยครับ โฮลีฟิลด์นี่ขยับเข้าไปครับยิงขวา แล้วครับมิลสเลนแยกก่อนครับ มีขวาคอและอัปเปอร์คัตนะครับมิลสเลนเตือนครับอย่าไปเหนียวคอครับไม่ ได้
Mills Lane is a small guy in there.
โฮลี ฟิลด์
That was the difficulty, but if there's one small guy you want, it's Mills Lane.
ดูครับเต้นตลอดเวลานะครับเป็นมวยเฮฟวีเวทที่แหม ยืนบนปลายเท้าครับ
He's one of the best referees in the world, and he is aggressive.
footwork ตลอดเวลาครับ ดักลาสเองจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฮฟวีเวทที่ช้าเลยนะครับ แต่ว่าแหมดูเจอโฮลีฟิลด์เข้าไปครับ
Field found the mark.
He slipped a punch by Douglas and countered with a right hand.
ดูเหมือน speed มาจะเป็นรองเลยครับ ก่อนชกนี่โฮลีฟิลด์เป็นต่อ 7-5 นะครับ ใน มุมพนัน
Another body shot.
ในร้านพนัน
And what Douglas is doing is instead of counter-punching, when Holyfield comes into the body, which when he's open, he's grabbing him as soon as he gets in, hoping some of that fat will
ถูกกฎหมายที่ลาสเว กัสนี่ เป็นต่อ 7-5 ครับ แต่ ว่า ตาม ข่าวว่าแหม หลังจากชั่งน้ำหนัก กันแล้วนี่ ราคาขึ้นไปเป็น 9-5 ครับเพราะว่าดูดักลาสนี่มาฉุเหลือเกินครับ
tire out Holyfield.
We hit the closing seconds of round number 2.
แล้วก็เขาบอกว่า
Does it hold, Ferdy, that once you win the championship, you're 25% better?
ภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากการชั่งน้ำหนักนี่โอ้ โห
We'll find out.
I don't know whoever thought of that figure.
เรียก ว่าเงิน
I discussed figures, but right now nothing has happened
พนันนี่ไหลไปทางโฮลีฟิลด์ เป็นเรียกว่าเป
with Buster to show that he was a better fighter than when he
็นกอบเป็นกำเลยครับ
won the title from Tyson. Certainly not as good so far as when he won from Tyson.
เรียกว่าเห็น เนื้อตัวเ ห็นน้ำหนัก กันแล้วนี่ดูโฮลีฟิลด์กินแน่ครับ
Not gotten his jab working to this point, and Holyfield has gotten inside and used the jab as well.
แม้ว่า จะมาในฐานะผู้ท้า ชิงก็ตามครับ ราคานี้ไหลครับ นั่นมิสเลนเตือนอีกแล้วครับแหมอย่าเหนียวคอครับ
Fans reacting to Mills Lane's warning, but he sees Douglas holding at this point.
โฮลีฟิลด์ นี่ดูครับ
That could cost him a point.
มุ่งมั่นเต็มที่หมดยก
And round number 2 is in the books.
ที่ 2ครับ
Let's follow James Buster Douglas as he heads back to his corner,
มาจาก ทีมมวยสากลสมัครเล่นของทีมชาติ
trying to get things working.
สหรัฐชุดโอลิมปิกปี 84 นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไปไม่ถึงเหรียญทองนะครับ
And we get set for the start of round number 3.
ไปแพ้ฟาวใน รอบก่อนหน้านั้นอย่างน่าเสียดายนะครับ
So far, Evander Holyfield has followed the blueprint.
แต่ว่า ในการ turn pro ชกอาชีพ
And you can see the difference in the corners, Bob.
รุ่นครูเซอร์เวทนี่ก็ครองแชมป์ ครับทั้ง 3 สถาบันครับ
In the corner of Holyfield, it's all action and talk.
เรียกว่าครองความเป็นราชาเลยครับแต่
They got a game plan. They're energetic in getting their guy going.
ว่าแหมรุ่นครูเซอร์เวทมันไม่ ทำเงินครับ
In the other corner, they seem to be very quiet and seem to be very happy with the performance of
ขึ้นมาเฮฟวีเวทดี กว่าครับชกเฮฟวีเวทตั้งแต่ ปี 1988 นะ ครับแล้วก็ 2 ปีเท่านั้นครับได้โอกาสชิงแชมป์โลกเลยครับ
Douglas thus far, just telling him to throw combinations. Well, he hasn't landed single punches yet.
ยกที่ 3 ครับดูกัน ต่อมวยคู่นี้
He better start thinking to get the jab going.
กำหนด 12 ยกครับแต่ว่ายก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่มีครับ
Holyfield talking about his corner, George Benton.
จบที่ยกนี้เลยครับโดนขวาดักลาสไปหมัดหนึ่งโฮลิฟิล
Good right hand by Douglas, his first meaningful punch of the fight.
ด์ จบอย่างไร
That's the first hard right hand he threw.
ครับติดตาม ครับ
It didn't land exactly flush
ยัง โยกเข้าไปเรื่อยครับโฮลิฟิลด์
because Holyfield was moving his head away from it.
2 ยกที่ผ่านมานั้นทำได้ ดีกว่าเห็นค่อนข้าง
But at least he threw something hard, and which he didn't do in the first two rounds.
จะชัดนะครับ
Now he's trying to land hard punches.
หลบ ใต้แขนแล้วก็อัปเปอร์คัตเลยครับ
Last 2 or 3 have been hard.
เอาครับ
Again, at the hand in the back of the head of Holyfield. Mills Lane is not above taking a point.
ดักลาส นี่ตั้งแต่
You better watch that.
ก่อนได้แชมป์จากไทสันแล้วนะ ครับว่า
That time by holding Holyfield.
อ้าวโดนขวาเต็มๆครับโอ้โหลงเลยครับดักลาส
Caught him going in. He is not going to get up.
อัปเปอร์คัต ขวาผิดนะ ครับ
There goes the heavyweight championship of the world.
โฮลิฟิลด์ดึงจังหวะ2 ครับทิ่มขวาเต็มคางไม่ลุกแล้วครับ สงสัย
Holyfield has been
เรียบร้อยครับ10ครับน็อกเอาท์เลยครับ
heavyweight championship
ก็เป็นนั้นว่าอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ครับ
Evander Holyfield with a third round knockout
เอาชนะน็อก เจมส์บัสเตอร์ดักลาสไปในยกที่ 3 ครับด้วยเวลา
puts away Buster Douglas.
1 นาที 10 วินาทีเท่านั้นเองครับ
And Buster Douglas is still down.
แย่งแชมป์โลก รุ่นเฮฟวีเวท 3 สถาบันไปครองแบบ
A perfect combination, just as he was getting aggressive.
เด็ดขาด ครับ ขวา ตูมเดียวครับเก็บฉาก
And what does this indicate, ladies and gentlemen?
ไปเลยครับ
What was that in Tokyo?
ดูทีมงานโฮลิฟิลด์ครับ
Was that just chance that he blocked?
ดูว่านะครับ แล้วเมื่อสักครู่นี่แหมชุด ดำๆกระโดดขี่โฮลิฟิลด์
Or was it luck?
นี่คือเพอร์เนลวิเท
Let's take a look at that.
เกอร์ นะครับ
Now look at that uppercut. That's what he wanted to land.
เพื่อนร่วมสังกัดดูครับนี่ครับ
The right hand solid.
ดึงนิดเดียวครับแล้วทิ่มขวาเต็ม
He's already going down. The left hook misses, but you only needed that right hand.
กระโดงคางเลย ครับ
A picture perfect right hand that Holyfield had practiced in case the uppercut would come in and miss.
เก็บฉากไปเลยครับแหมแพ้ง่ายได้แล้วกันครับ บัสเตอร์ดักลาส
He
ในภายหลังนี่หลังจากไฟ
landed exactly what he practiced.
นี้นี่ดักลาสแขวนนวม นะครับแล้วก็
Let's watch it again. Comes the right hand, misses.
มี อยู่ช่วงหนึ่งนี่น้ำ หนักขึ้นไปถึง400
Now he's trying
ปอนด์ นะครับแล้วก็เป็น
Douglas for the first time.
เบาหวานครับเกือบจะ
There's the uppercut.
เสีย ชีวิตนะครับ
And the right hand over the uppercut. Out he goes.
แต่ว่า พอออกจากโรง พยาบาลมาได้นี่
And he was down on the way down.
ก็ รีดน้ำหนักแล้ว
He didn't need that second punch.
ก็กลับมาชกมวยอยู่พักนึงครับ ในปี 1996 แต่ว่าต่อยอยู่ไม่กี่ไฟต์เลยครับแล้วก็แขวนนวม
Stayed down for at least 2 minutes. And, of course, Holyfield
ไปในปี 1999 นะครับดูอีกทีครับ
will never again be said has not got a punch.
ขวาโฮลิ ฟิลด์เต็ม
I think you can put that one to bed.
กระโดงคางเลยครับ
You can also put down to bed that he's not big enough to be a heavyweight.
ส่วนโฮลิฟิลด์ นี่หลังจากได้แชมป์โลก
Well, we mentioned Joe Frazier first won the title at 202 pounds,
ในไฟต์นี้ไปนะครับก็ป้องกันตำแหน่งได้
and we see Evander Holyfield at 208.
3 ไฟต์ครับ ชนะ
A big right hand puts down Douglas.
จอร์จโฟร์แมนชนะเบิร์ดคูเปอร์แล้วก็
That is all he needed.
ชนะลารีโฮมส์นะครับ
And
ก่อนจะไปเสียให้
in any angle that you look at it, you're looking at a picture-perfect punch of a man who has superior reflexes, who landed exactly where he wanted to land,
กับริด ดิกโบครับในเวลาต่อมานะ ครับในปี 1992 นะครับ นี่ครับ ดัก ลาสนี่โดนเข้าไปนี่ เช็คนะแหมเลือด
threw the punch that he needed, and the steam was so much on that punch that Buster Douglas stayed down for a full 2 minutes.
มีเลือดหรือ เปล่าครับผม ไม่มีนี่ก็นอนครับ ลุกไม่ขึ้นนะครับใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยครับดักลาสกว่าจะลุกขึ้นมาได้นะครับ
Well, the challenger has been favored 12 times to win the heavyweight championship. Evander Holyfield becomes the seventh.
ก็เป็นนั้นว่าโฮลิฟิลด์ครับ
And this was the 35th time the challenger was undefeated.
เอาชนะไป ได้นะครับ นี่ครับเพอร์เนลวิเทเกอร์ครับ
And for the 15th time,
เป็นเพื่อน
the challenger has won.
ร่วมทีมชาติสหรัฐชุดโอลิมปิก 84 นะครับแล้ว
Pernell Sweet Pea Whitaker, the undisputed lightweight champion, with his former Olympic teammate,
ก็อยู่ในสังกัด ลูดูว่า ด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนซี้กันเลย
Evander the Real Deal Holyfield.
ครับ แต่ว่าปัจจุบันเสีย ชีวิตไปแล้วนะครับ
Here's our ring announcer, Bob Falk,
เพอร์เนลวิเทเกอร์
Ladies and
with the official time of the
เพิ่งจะเสีย
gentlemen,
knockout.
ชีวิตไปเมื่อ ปีที่แล้วนี่เองครับจากอุบัติเหตุรถชนนะครับ
the official time, 1 minute and 10 seconds of the third round,
ส่วนโฮ ลิฟิลด์นี่ ตามข่าว ก็คือจะกลับมาชกนะครับแหมรอดูกัน
and the new undisputed heavyweight champion of the world,
เลยครับ เร็วๆนี้ครับอาจจะชกกับไมค์ไทสันเป็นภาค
Evander Real Deal
3 ด้วยครับวันนี้ก็เลยเอา
Holyfield.
การชกของโฮลิฟิลด์มาอุ่นเครื่องกันซะก่อนแหละครับชนะไปได้ครับแย่งแชมป์โลกเฮฟวีเวทไปครองได้สำเร็จนะครับ
28-year-old Evander Holyfield out of Atlanta, Georgia, now 25-0 with 21 knockouts.
เอาละครับ และนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยความทรง
How was he mentally?
จำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับ
Physically, this evening, Evander Holyfield was the better man,
สัปดาห์นี้หมดเวลาลาไป ก่อนสวัสดีครับ
winning the championship.